สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับของแม่หมูกับพ่อหมูสุกูสุคนเนาะค่ะเนาะก็มาพบพ้อกันกับแม่หมูคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องทางช่องร้านส้มตำแม่หมูตกครกเนาะค่ะเนาะห่างหายกันไปหลายวันเนาะค่ะเนาะเนื่องจากแม่หมู ไปเฝ้าน้องหมูอยู่ที่โรงพยาบาลเนาะน้องไม่สบายเนื่องจากอาหารเป็นพิษนะคะ นอนโรงพยาบาล3คืนนะคะนอนโรงพยาบาล2คืนค่ะคุณผู้ชมนอนโรงพยาบาล3วัน2คืนนะคะ ตอนนี้น้องก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แข็งแรงดีเป็นที่เรียบร้อยนะคะ วันนี้แม่หมูก็เลยมีโอกาสได้มาพบปะกับคุณผู้ชมเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่หมูกะสิมาลงคลิปผู้ใดเนาะรุ่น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 สิแม่นเซียนเหน่งบ่เนาะรุ่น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 สิเป็นเจลุงบ่เนาะหรือว่าสิเป็นอาจารย์อ้วนบ่เนาะนะคะนะมื้อนี้แม่หมูสิมาแนะนำอาจารย์ใหม่เนาะค่ะเนาะอาจารย์ใหม่แต่ใหญ่นะคะ อาจารย์ชื่อว่าอาจารย์หำใหญ่เด้อค่ะพี่น้องแม่หมูบ่ได้ทะลึ่งเด้ออุ้ยแม่หมูทำไมทะลึ่งตึงตังพูดจาลามกไม่ใช่นะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์หำใหญ่จริงๆเพราะอะไรแกมีสูตรคำนวณมีสูตรคำนวณของแกแกให้เลขวิ่งแม่หมูมางวดที่แล้วแกให้แม่หมูวิ่ง5อันนี้จริงๆไม่เชื่อลองกลับไปไล่ดูคอมเมนต์ ในช่องของแม่หมูได้นะคะ อาจารย์หำใหญ่เข้าไปคอมเมนต์ ในช่องแม่หมูแกคอมเมนต์ว่างวดนี้เด่น5เด่น5 5 1แล้วก็52นะคะ แกให้แม่หมูมาแค่นี้นะคะ แต่แม่หมูคิดว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกับของเซียนเหน่งเนาะ15มันตรงกันกับของเซียนเหน่งแม่หมูก็เลยไม่ได้ใส่ใจนะคะ แต่งวดนี้ไหนๆแกก็เข้ามาหลายงวดแล้วแม่หมูไม่ตามไม่ได้แล้วนะคะ ต้องตามค่ะคุณผู้ชมต้องตามมาให้พ่อแม่พี่น้อง FC ของแม่หมูได้ฮู้กันเนาะค่ะเนาะเขาบ่เขาจังใดให้โอกาสอาจารย์หำใหญ่ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้มีตัวใดมาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับไอ้ไข่แขวนหน้ารถนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลมี 7 วัน 7 สีตามสีประจำวันเกิดกันเลยนะคะ ช่วยในเรื่องเสริมดวง เสริมโชค เสี่ยงโชค เรียกทรัพย์ทำมาค้าขายดีนักเลยค่ะ ผ่านพิธีกรรมมาแล้ว 100% นำมาให้ท่านบูชาในราคาเพียงเส้นละ 199 บาทค่ะ 199 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีทันทีค่าจัดส่ง ท่านใดที่สนใจ แอดไลน์มาที่เบอร์ 0641301077 ได้เลยจ้า 199 บาท ฟรีค่าจัดส่งกันไปเลย
อาจารย์หำใหญ่นะคะ อาจารย์หำใหญ่ให้แม่หมูมานะคะ ให้แม่หมูมา วันนี้ แกให้แม่หมูมานะคะก็จะเป็น271เลข3ตัวนะคะเด่น7ว่าสั่นพี่น้องเด่น7อันนี้ดูเป็นแนวทางนะคะอย่างที่แม่หมูบอกอาจารย์หำใหญ่เข้ามาหลายงวดแล้วแต่แม่หมูคิดว่าไม่มีโอกาสได้ไปถ่ายทำคลิปแกเพราะว่าแกอยู่ต่างจังหวัดนะคะอยู่คนละจังหวัดกับแม่หมูช่วงนี้โควิดไปไหนมาไหนข้ามจังหวัดค่อนข้างจะลำบากแม่หมูก็เลยไม่ได้ลงคลิปแกแต่งวดนี้ไหนๆแกก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะตามให้คุณผู้ชมดูลองตามมาฝากคุณผู้ชมนะคะเผื่อจะมีโชคมีดวงกับอาจารย์หำใหญ่นะคะคุณผู้ชม เด่น7ค่ะที่อาจารย์ให้มานะคะเด่น7 3ตัวก็จะเป็น271 273ว่าสั่นพี่น้องเลข3ตัวนะคะจะวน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 เวียนเวียนอยู่แถวแถว271 273อยู่เลขจะอยู่ประมาณ3ตัวนี้เด้อค่ะพี่น้องเลขอาจารย์หำใหญ่งวดนี้สิมีแค่นี้271 273แล้วก็จะตัด2ตัวนะคะตัด2ตัวก็จะเป็น71 71 72 73เลขอาจารย์หำใหญ่มีแค่นี้นะคะคุณผู้ชมเด่น7แม่หมูคิดว่าเลขไม่เยอะนะคะเลขไม่เยอะต้องเอามาเสนอให้คุณผู้ชมดูนะคะต้องเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมดูสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากลองตามอาจารย์หำใหญ่นะคะงวดนี้ลองดูไม่เสียหายเนาะค่ะคุณผู้ชมเลขไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะคะลองดูหรือว่าใครคิดว่าอาจารย์หำใหญ่อุ้ยอาจารย์มาจากไหนก็ไม่รู้ผลงานยังไม่มียังไม่กล้าตามอันนี้ก็ดูเป็นแนวทางไปพลางๆก่อนก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมยังไงแม่หมูก็จะตามให้เรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะใครที่ยังไม่กล้าเสี่ยงนะคะไม่ว่ากันนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่คิดว่าลองดูเลขไม่เยอะก็จัดเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องรอนะคะช่วงนี้กำลังต้นงวดเนาะค่ะพี่น้องต้นงวดลอตเตอรี่ก็สิยังเหลือหลายอยู่นะคะนะหาซื้อง่ายนะแม่หมูก็ซื้อไว้แล้วล่ะซื้อไปแล้วนะคะซื้อไว้แล้วแต่เป็นซื้อลอตเตอรี่นะคะช่วงนี้แม่หมูไม่ค่อยถูกกับใต้ดินเนาะแม่หมูก็เลยจัดลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะสำหรับเลขอาจารย์หำใหญ่เนาะยังไงให้โอกาสแกเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวันที่1 กุมภาพันธ์นะคะรู้เรื่องค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะแม่หมูกับมีแนวมาฝากมาตอนพี่น้องสำหรับคลิปของอาจารย์หำใหญ่เพียงแค่นี้สำหรับเลขเซียนเหน่งเนาะพี่น้อง เซียนเหน่งแม่หมูก็ยังบ่ทันได้ไปถามเพิ่นอยู่จักเพิ่นฝันหรือเพิ่นบ่ฝันจักเพิ่นคำนวณหรือเพิ่นบ่คำนวณ เว้าเรื่องเซียนเหน่งเนาะพี่น้องพูดถึงเซียนเหน่งนะคะแก มันเลขแกจะเป็นเลขคำนวณเลขคำนวณแกจะคำนวณออกมาคำนวณออกมาแล้วหนึ่งอย่างที่แม่หมูเคยบอกคำนวณออกมาแล้วแกจะฝันถ้าแกฝันดีแกถึงจะมาบอกแม่หมูหรือว่าถ้าแกมีเซนส์ถ้าแกมีเซนส์คิดว่าเลขน่าจะถูกมีเซนส์ดีๆนะคะสมมติว่าถ้าแกมีเซนส์ดีๆแกถึงจะเอามาให้แม่หมูนะคะถ้าแกมีเซนส์ไม่ดีหรือว่าฝันไม่ดีอันนี้แกก็จะไม่เอามาบอกแม่หมูนะคะเซียนหนิงจะเป็นแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่า แก คำนวณได้แล้วก็จะเอามาบอกแม่หมูให้แม่หมูมาแบ่งปันคุณผู้ชมเลยอันนั้นไม่ใช่เซียนเหน่งนะคะเซียนเหน่งแกจะค่อนข้างจะรอบคอบนิดนึงนะคะคำนวณมาได้ลองเอามาฝันลองเอามาเสี่ยงหลายๆวันหลายๆคืนฝันดีหรือว่ามีเซนส์แกถึงจะเอามาบอกแม่หมูนะคะอันนี้ก็รอนิดนึงนะคะแม่หมูจะพยายามตามให้นะคะสำหรับเลขเจรุ่งร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะแม่หมูก็เพิ่งจะว่างเดี๋ยวถ้าวันไหนแม่หมูหยุดแม่หมูก็จะไปตามต่อให้เหมือนกันค่ะไม่ทิ้งนะคะสำหรับท่านใดที่เข้าอย่างอาจารย์อ้วนอาจารย์อ้วนก็เพิ่งจะพลาดแค่งวดที่แล้วเนื่องจากว่าอาจารย์อ้วนแกเป็นคนอ่อนไหวเนาะคุณผู้ชมเนาะอาจารย์อ้วนแกเป็นคนอ่อนไหว แกเข้ามาอ่านคอมเมนต์ของแม่หมูที่แฟนคลับของแม่หมูบอกว่าเลขอาจารย์อ้วนงวดก่อนโน้นหลายตัวหลายคู่ซื้อกันไม่หวาดไม่ไหวแกอ่อนไหวแกก็เลยให้มาแค่2คู่นะคะงวดนี้ก็รอแกให้มาอยู่นะคะเดี๋ยวงวดนี้อะไรยังไงเดี๋ยวแม่หมูจะไปตามต่อให้นะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของแม่หมูด้วยนะคะเพื่อที่แม่หมูจะได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆมาฝากคุณผู้ชมเนาะโชคดีเฮงๆรวยๆเป็นของคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ